สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้แม่ Nid พามาเก็บกวางตุ้งฝรั่งพี่น้อง แดดดีจ้า แดดดีแล้ว เพราะว่าบ่ค่อยฮ้อน เบิ่ง อยู่ข้างหลังแม่ Nid นี่เป็นกวางตุ้งฝรั่ง มีหนำซ้ำ เขาหัวแต่มาตัดหญ้าพี่น้อง ดีตัวเขายังเหลือไว้ให้แม่ Nid ได้เก็บอยู่ ตามมาเก็บนำกันจ้าพี่น้อง มา มา มาเก็บนำกัน นี่พี่น้อง ของแฮงหน่อยแฮงมาตัดของกันถิ่ม เบิ่งร่องรอย ร่องรอยเขาเจ้าตัดถิ่มพี่น้อง กิ่งที่เขาแตกมาใหม่แม่ Nid ก็เก็บไว้ให้เขาวันโผล่ออกมาไว้เก็บงวดหน้า นี่ซ้ำนี่ แม่ Nid จะเอาไปให้หมู่อัน เพิ่นเฮ็ดต้มจับฉ่ายพี่น้อง เพิ่นบอก นี่ ไปต้มจับฉ่าย เงือดเนาะ ฝรั่งมาหาตัดของกัน โอ้ย นี่ เบิ่งผักเสี้ยนฝรั่งบ่ค่อยหลายดอกพี่น้อง ตามนี่ มีบ่เท่าใด บ่พอได้พอกันคั่นส้ม นี่ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกจุ่มหนึ่งจ้ะ ว่าสิเหลือรอดที่เขาตัดไปบ่ เบิ่งพี่น้อง ร่องรอยการตัดหญ้า นี่ นี่ เหลือแต่ริมๆ นี่ ตรงนี้โดนไปเมิด นี่ โดนตัดไปเมิด เบิ่งเห็นตอบ่ นี่ นี่ โอ้ย เสียดาย เบิ่งร่องรอย บ่เป็นหยังจ้ะ เก็บส่ำมีเนาะ เก็บส่ำมีล่ะ ฝรั่งเขาก็คงสิว่าเป็นวัชพืชเนาะพี่น้อง อันนี้เกิดตามธรรมชาติเด้อพี่น้อง ผักชนิดนี้ แต่ถ้าเกิดอยู่ตามมัน ที่ว่าเขาปลูกอ่ะ เขาปลูกเอาไปเป็นน้ำมันน่ะ เขาจะใส่สารพิษเด้อพี่น้อง อันนี้ตามธรรมชาติล้วนๆ อันพวกนกอ่ะ เขาจะมาขี้ใส่ เขากินแล้วเขาก็จะมาขี้ใส่ มันสิบ่เกิด ที่แม่นิดเก็บมานี่หลายปีแล้วเด้อพี่น้อง เป็น 10 ปีแล้ว เขาจะบ่ค่อยเกิดเป็นจุดจุดเดียวนะพี่น้อง เขาแถวบ้านแม่นิดเด้อ แถวอื่นแม่นิดก็บ่ฮู้ เขาชอบแบบกระจายอ่ะ ปีนี้เกิดตรงนี้ ปีนี้เขาก็จะเกิดตรงนี้จังซี่นะ อันนี้ปล่อยให้เขาเป็นเม็ดก่อน เขาเอาดอกเขียวๆ อ่อนๆ จังซี่พี่น้อง เอาไปให้หมู่แกงกัน เพิ่นบอกเพิ่นอยากกิน จะลองเอาไปเฮ็ดต้มจับฉ่ายว่าซั่น แม่ก็สิเก็บไปให้เพิ่นเฮ็ด เพราะว่าเพิ่นเป็นคนไทยเนาะ แม่นิดอีสาน แม่นิดก็มักกินแบบแกงอ่อม แกงอีสานไปจังซี่นะพี่น้องนี่ เดี๋ยวไปเก็บต่อ มีหลายอยู่พี่น้อง ได้เป็นเต็มกะต่าพุ่นละ ที่เขาออกดอก ออกดอกบานเหลืองๆ เราบ่ต้องไปเก็บดอก แม่นิดบ่เก็บเด้อ ไผอยากเก็บก็เก็บ แต่ว่าแม่นิดจะเอาดอกเขียวๆ จังซี่ เพื่อให้เขาได้แพร่กระจายอ่ะพี่น้อง นี่ เบิ่งกิ่งก้านค่ะ สาขาเขาแตกออกมาพี่น้องนี่ เห็นบ่ นี่ เขาก็เล็มเก็บตรงนี้ได้นี่ ตรงกิ่งก้านเขาสิแตกมาอีกหลายอยู่นี่ นี่เห็นบ่ นี่ อย่างเช่นต้นนี่ เก็บ นี่ นี่ นี่พี่น้อง นี่ เห็นบ่แตกกิ่งก้านสาขาเพียบเลย พี่ แม่ Nid สิเลือกเอาแต่อวบๆพี่น้อง นี่ นี่ พุ่นอยู่ข้างล่างก็มีสามสี่ต้นพุ่น แต่ว่าแม่ Nid บ่ลงไปเก็บดอก สิเก็บแต่ตรงเทิงกะพอแล้ววะ นี่ เดี๋ยวสิค่อยๆถ่ายไปเนาะ นี่ กิ่งนี่ กิ่งนี่อวบ นี่ ตัวนี้ก้านเริ่มแข็งแล้วพี่น้อง นี่ ก้านเริ่มแข็งบ่เอา ปล่อย เลือกเอาก้านอ่อนๆ นี่ อากาศมื้อนี้อุ่นดีพี่น้อง ประชาชนเริ่มใส่เสื้อยืดกางเกงยีนแล้ว เพราะว่ามีแดด ตะกี้ก็เสื้อกันฝน เสื้อกันหนาว เสื้อกันฝน เพราะว่าฝนตก นี่ เสียดายเนาะ เขาตัดหญ้าออก แต่ว่าต้นหนึ่งก็ได้หลายเติบอยู่นะพี่น้องนี่เห็นบ่ เก็บเทื่อหนึ่งก็ได้เป็นกำเป็นกำ พุ่นจะไปฟังพุ่นอีก พุ่น พี่น้องเบิ่ง นี่ แตกหน่อ แตกสาขาออกมานี่ นี่ อึ๊บ นี่ เอาอีกต้นนี่ก็พอแล้ว อึ๊บ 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 ไป พอแล้วจ้า จ้าพี่น้อง คลิปเก็บอันกวางตุ้งฝรั่ง แม่ Nid ก็ขอไปกันเด้อ ได้เกือบเต็มตาอยู่พี่น้องนี่ นี่เบิ่ง นี่ กวางตุ้งฝรั่ง แล้วแต่คนสิเอิ้นเด้อ ถ้าชื่อภาษาอังกฤษก็ต้น Raps เขาเอาไปผลิตเป็นน้ำมันนะพี่น้อง พวกฟาร์มเขาจะปลูก แต่ว่าที่แม่ Nid เก็บนี่เป็นอันเกิดเองตามธรรมชาติจ้าพี่น้อง อันคลิปนี้แม่ Nid ก็ขอไปก่อนเด้อพี่น้อง เบิ่งแล้วก็ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง ติ๊งติ๊งให้แม่ Nid นำเด้อพี่น้องจ๋า จะได้บ่พลาดคลิปหน้าต่อไปเด้อ เบิ่งแล้วก็ขอให้มีความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้อง ร่ำรวยตลอดปี โชคดีตลอดไปจ้ะ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ สวัสดีจ้ะ บ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า กลับบ้านแล้ว นี่ พี่น้อง ได้ส่ำนี่ล่ะ จะไปฝากหมู่แกง แกงจับฉ่าย ต้มจับฉ่ายนะ